ครับวันนี้ผมจะมารีวิว ตัว power bank แบตสำรองโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ จะมีข้อดี ก็คือ ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไงบ้าง รูปแบบกล่อง ที่แพ็กเกจมานะครับ สวยงามครับผม มีซีล ป้องกันการแกะอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ PowerBee นะครับ Power Bank Solar Cell Elite 2000 มิลลิแอมตัวสีดำ ฟรีสายชาร์จ USB บวกหัวต่อ 5 ชิ้นนะครับ ผมสั่งซื้อมาใน จากเว็บขายของออนไลน์ชื่อดังแห่งหนึ่งครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 199 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ จะแกะเข้ามาดูข้างในเลยนะครับผม แกะออกมาก็พบกับ User Manual ก็คือคู่มือการใช้งาน จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มี คำอธิบายรายละเอียดอยู่ด้วย ข้ามไปดูอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย USB กับหัวต่อขั้วต่างๆนะครับ ก็มี 5 หัว วิธีก็คือ นะครับเราไปชาร์จกับ อุปกรณ์อะไรเราก็ เสียบเข้าหัวต่อ ตัวนี้ก็เสียบเข้าที่ power bank ครับ ตัวนี้เสียบ Galaxy Tab อะไรพวกนี้ครับ จะเป็นหัวต่อเดียวกัน จะมีหัวละ หลายชนิดครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นพวกฮาร์ดดิสก์ภายนอก ตัวนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ พวกโนเกีย ตัวนี้จะเป็น หัวต่อตัวนี้น่าจะเป็นซัมซุงครับผม ซัมซุง ก็จะมีหัวต่ออีกอันหนึ่ง นะครับ ใหญ่ๆ ก็ในสเปคบอกว่า ชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ ชาร์จจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC ชาร์จจากไฟบ้านโดยตรง ชาร์จจาก ในรถยนต์ แล้วก็สามารถชาร์จอุปกรณ์อะไรได้บ้างก็จะมี สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ iPad Galaxy Tab พวก กล้อง ดิจิตอล เล่นเกม PSP iPod MP3 MP4 อะไรพวกนี้ครับที่ แบตเตอรี่เป็นแบบแบตเตอรี่โพลิเมอร์ ลิเธียมไอออนนะครับ ความจุ 2,000 มิลลิแอมป์ก็ประมาณ โทรศัพท์มือถือของเราอะครับผม มาตรฐานของเรา Output 5 โวลต์ 750 มิลลิแอมป์ Input 5 โวลต์ 1 แอมป์ โซล่า เช ตัวนี้ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 5 โวลต์ 80 มิลลิแอมป์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 2.5 ชั่วโมงก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับผม ทีนี้เรามาดู ตัว power bank นะครับ รูปร่างก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก มาพร้อมกับสีมันวาว ด้านหลังก็จะมี โลโก้ของผู้ผลิตก็คือ PowerBee ด้านบนก็จะเป็นตัวรับแสงอาทิตย์ ก็ขนาดพอดี พอดีมือครับผม ลองเปรียบเทียบกับ ฝ่ามือก็ประมาณนี้เล็กประมาณ มือถือครับผม ก็ด้านข้างก็ไม่มีอะไรครับ จะมีอยู่ตรงส่วนนี้ ตัวนี้จะเป็น ข้อต่อปุ่ม เปิดปิด ตัวนี้จะเป็น USB มาดูด้านบนกันก่อนนะครับผม สัญลักษณ์ Low Mid High Full ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์บอกความจุของแบต ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ Low ก็คือมีน้อย Mid ก็คือมี ครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์ High ก็คือมีสูง Full เต็มแล้วชาร์จเต็มก็คือ 2,000 มิลลิแอมป์ ตัวนี้จะมีไฟ LED บอกด้วยนะครับ ตามสเปคที่แจ้งมา ผมหาไฟ LED แป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้ครับ ไฟ LED สีแดงบอกสถานะการชาร์จ เมื่อชาร์จจากไฟพลังงานแสงอาทิตย์และไฟบ้าน ไฟ LED สีน้ำเงินบอกสถานะแบตสีดวง เมื่อไฟแบตเตอรี่เหลือ 25% 50% 75% และ 100% ก็ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากคุ้มค่ามากนะครับ กับราคา 199 บาท เอาไว้สำรองเวลาขับรถไปไหน ขับรถไปไหนมาไหน เราก็เวลาแบตจะหมดเราก็เสียบ แล้วก็ ตากแดด ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวนี้ความจุมันก็ 2,000 มิลลิแอมป์เราก็ชาร์จได้อีก ใช้ได้อีกเต็มมือถือเราอะครับผม ถ้าเราใช้มือถือจนหมดอีกก็ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จเข้ามือถือ ก็ถือว่าโอเคครับผมอเนกประสงค์ กับราคา สำหรับการใช้งาน ก็ ต้องลองใช้งานดูก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งสั่งซื้อมาแล้วก็มารีวิว ยังไง เดี๋ยว การใช้งานเป็นยังไงคะแนน ได้เท่าไหร่ความคุ้มค่าเท่าไหร่เดี๋ยว ผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันครับผม วันนี้เขาก็ขอขอบคุณครับผม มาพบกันต่อนะครับเรื่อง power bank ของ PowerBee 2,000 มิลลิแอมป์ ตัวนี้ผมลองไปชาร์จกับ พลังงานแสงอาทิตย์มาแล้ว ไฟสีแดงก็จะขึ้นตรงประมาณนี้กระพริบกระพริบนะครับ ถ้าเราชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ไฟสีฟ้าก็จะขึ้นตรงนี้2หลอดก็คือ mid กับ high แสดงว่ามีแบตอยู่นี้ในนี้พอประมาณ ตัวที่ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ ที่มากับกล่อง ก็จะแถม ตรงนี้แถมตัวที่ชาร์จ สำหรับต่ออุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ตัวต่อออกตัว output นะครับ จะแถม5แบบหัวต่อ5แบบ แต่ถ้าเป็นตัว input พวก เสียบ รถยนต์ที่ชาร์จรถยนต์เสียบกับคอมพิวเตอร์ เสียบกับไฟบ้าน เสียบกับตัว PC อะไรไม่ได้แถมหัวต่อมานะครับ ไม่ได้แถมหัวต่อมาเลย เราต้องหามาเองนะครับอุปกรณ์พวกนี้ แต่ถ้าชาร์จกับพลังงานแสงอาทิตย์เราก็ เอาตัวนี้ไปเลย ไปตากแดดไว้เลยครับผมมันก็จะชาร์จ แต่ถ้าตัวชาร์จเข้าตัว Input ตัวเนี้ย มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ หัวจะเป็น หัวตรงนี้จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นของ ซัมซุงเสียบกันได้ครับผม ลองเสียบให้ดู เนี่ยมันจะได้พอดีเลย และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น USB เราก็ไปเสียบกับคอมไว้ชาร์จ เดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูนะครับ เสียบกับคอมไปเลย ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมเสียบกับคอมเรียบร้อยแล้ว ไฟก็จะขึ้นกระพริบกระพริบ ตัวนี้ครับ แสดงว่าแบตมีตรงนี้ ตัวนี้ก็คือ mid ตัวนี้ก็คือ high ก็แบต ก็เก็บเต็มแล้วครับผม ถ้า full นี่ก็เต็ม 2,000 มิลลิแอม ก็กระพริบกระพริบตรงนี้ครับ ไฟสีฟ้าสวยงาม เดี๋ยวลองทดสอบชาร์จกับมือถือแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมถอด USB ออกแป๊บนึง โอเค ก็ถ้าเราจะเอาไปชาร์จกับอุปกรณ์อะไรเราก็ตรงนี้มันเป็นหัวต่อ USB เราก็ใช้ที่ชะ หัวต่อที่เขาแถมมาให้ตรง5หัวตรงนั้น แล้วก็มาเสียบไว้ เสียบเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็หัวเราก็เปลี่ยนได้ครับผม เราจะเสียบกับอุปกรณ์อะไร เราก็เอามาเปลี่ยน ตรง5หัวตรงนี้ครับ สำหรับผมจะไปชาร์จกับซัมซุงแล้วกันครับผม ก็ ดูหัวมัน ก็เสียบเข้าไป ก็ลองชาร์จกับมือถือซัมซุงดู อันนี้เป็นมือถือเก่าแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แล้วก็ชาร์จเข้าไป ตัวนี้ครับ เสียบเสร็จ เปิด ไฟสถานะก็จะขึ้น